สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวของ หก หลักคิดของการใช้ชีวิตแบบคนสำเร็จ ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต คำว่าประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องรวยล้นฟ้าเป็นคนดังระดับโลก หรือเป็นคนมีหน้ามีตาในระดับประเทศอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งคำว่าประสบความสำเร็จจริงๆอะครับมันความหมายของมันก็คือว่าการที่เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการจริงๆ คือมีความสุขและความสำเร็จในการใช้ชีวิตนั่นเอง ตรงนี้ครับเราถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะครับ แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยชีวิตเราจะต้องไม่รวยไม่ร่ำรวยไม่ไปถึงระดับนั้น คือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีความฝันที่อยากจะไปถึงระดับโลก อยากจะไปเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยดีครับ ผมสนับสนุนเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเล็กจะใหญ่ขนาดไหน อยากจะมีชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการขนาดไหนนะครับ หกหลักคิดนี้ครับ อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆได้ ซึ่งสำหรับ หก หลักคิดนี้นะครับ ผมได้เรียนรู้มาจากกูรูในระดับประเทศ รวมถึงผมเองนะครับ ก็ได้มีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะของพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งผมก็นำมาประยุกต์ใช้ครับกับชีวิตจนเกิดเป็น หก หลักคิดนี้ขึ้นมาซึ่งผมก็มองดูแล้วว่าเฮ้ยมันครบถ้วนทุกด้าน แล้วก็เป็นหลักคิดนะครับที่ทำให้ชีวิตของผมเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล รวมถึงชีวิตของเพื่อนๆของผมหลายๆคนด้วย ที่ได้เรียนรู้ หก หลักคิดนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับหลักคิดในข้อแรกนะครับ ผมถือว่าเป็นหลักคิดที่สำคัญที่สุดเลยของ หก หลักคิดนี้ นั่นก็คือว่าเรารับผิดชอบเต็มที่ต่อประสบการณ์ทุกอย่างในชีวิตของเรา มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าชีวิตของเราอะครับ จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะครับ เป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้น หรือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับเรา อย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าการที่เพื่อนๆใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ วันนี้ครับที่เราอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต วันนี้การที่เราอาจจะยังมีเงินไม่มากพอที่จะใช้ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากมาย มันเป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้น หรือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้น ถูกต้องไหมครับ อย่างใดอย่างหนึ่งตรงนี้ครับ ทำให้ชีวิตของเราเกิดผลลัพธ์แบบนี้ เห็นไหมครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ย เราเป็นคนรับผิดชอบเอง เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ไปในทั้งท่านดีหรือไม่ดีก็ได้ ถูกไหมนะครับ ทีนี้ครับ ถัดมาในข้อที่สองครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเราเป็นคนทำหรือเราปล่อยให้มันทำเนี่ย สิ่งถัดมาครับก็คือว่า เราอะครับกำลังซึมซับความเชื่อจากสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่เรากำลังอยู่ เรานะครับจะมีแนวโน้มที่จะมีความคิดเนี่ยเอ็นเอียงไปในทิศทางที่สื่อที่เราเสพบ่อยๆหรือในสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่เราอยู่นั่นเองนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราได้ปล่อยตัวเองไปตามสื่อต่างๆถูกไหมครับแล้วสื่อเหล่านี้ก็จะมากำหนดความคิดกำหนดความเชื่อของเราเช่นเราอาจจะชอบดูข่าวบ่อยๆแล้วก็มีแนวโน้มที่จะคิดอคติต่อเรื่องราวเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับหรือเราอาจจะอยู่ในสังคม ของเด็กมหาวิทยาลัยซึ่งเด็กมหาวิทยาลัยก็จะมีสังคมสองอย่างถูกไหมเป็นสังคมไฮโซกับสังคมโลโซอ่าถูกไหมครับคนที่เป็นสังคมโลโซก็จะมีความคิดและความเชื่อตามแบบฉบับของคนที่อยู่ในสังคมโลโซคนที่อยู่ในสังคมไฮโซก็จะมีความคิดและความเชื่อตามแบบฉบับของคนที่อยู่ในสังคมไฮโซถูกไหมครับทีนี้ครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเฮ้ย เราเองเนี่ยกำลังซึมซับความเชื่อจากสังคมจากสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยเกิดวันนี้ครับเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือทุกคนต้องการที่จะร่ำรวยอยู่แล้วถ้าเราอยากที่จะมีชีวิตที่ร่ำรวยครับ เราก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อก่อนตรงนี้ครับตัวสภาพแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยจะช่วยเราได้มากๆเลยวันนี้หากสังคมที่เราอยู่นะครับเรามองดูและสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือเพื่อนเรามันไม่ได้ตอบโจทย์ทำให้ชีวิตเรามีเงินเยอะขึ้นเราก็ต้องอาจจะต้องออกจากบ้านนะครับออกไปเพื่อหาไปหาคนนะครับที่เขาอยู่ในสังคมแบบนั้นหรือเราอาจจะพาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นนะครับเหมือนกับที่คุณแซมวอลตันเจ้าของ Walmart นะครับเขาเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มีคนไปถามเขานะครับว่าถ้าเกิดคุณเกิดล้มละลายหรือตกอับขึ้นมาเนี่ยคุณจะทำยังไงคุณแซมวอลตันก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยจะไปสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับในร้านอาหาร restaurant เนี่ยครับที่หรูที่สุดในเมืองเลยนะครับคนที่สัมภาษณ์นักข่าวคนนั้นเนี่ยก็ถามคุณแซมวอลตันว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องการที่จะไปสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านที่หรูที่สุดคุณแซมวอลตันก็เลยบอกว่า ก็ในร้านอาหารที่หรูที่สุดในเมืองเนี่ยแน่นอนว่าคนที่ไปกินร้านอาหารนั้นเนี่ยก็ต้องมีเงินถูกไหมครับคนเหล่านั้นก็จะมีเงินเยอะมากมายเลยเขาก็จะไปกินอาหารแพงๆกันแล้วเขาถ้าเขาไปเป็นพนักงานนะครับเสิร์ฟในนั้นเขาก็จะได้ไปอยู่ในสังคมได้ไปนั่งฟังคนที่คนรวยเขาคุยกันแล้วเขาก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะซึมซับ ข้อคิดซึมซับสิ่งต่างๆหรือว่าไอเดียต่างๆเหล่านั้นจนเขาสามารถนำมาสร้างตัวได้ เห็นไหมครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยในชีวิตเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับสังคมที่เขาอยู่มากขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากที่จะกำหนดชีวิตของตนเองเราก็ต้องเลือกสื่อที่เราจะเสพในทุกๆวันถัดมาครับเราอาจไม่ใช่ผู้ปกครองโลกแต่เรามีอำนาจมากกว่าที่ตัวเราเองรู้ ความคิดกำหนดการกระทำเสมอ เราส่วนใหญ่ครับมักคิดลบคิดเล็กจนอาจจะมองไม่เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของตนเองเหมือนที่เขามีคำกล่าวติดตลกอยู่นะครับว่าถ้ามนุษย์เนี่ยเป็นต้นมะพร้าวมันจะสูงเพียงแค่เมตรเดียว แหมเป็นคำกล่าวติดตลกที่ดูจะตลกร้ายมากๆเลยนะครับแต่มันก็โคตรจริงเลยทีเดียวเชียวมนุษย์เราส่วนใหญ่อะครับมักจะดูถูกตัวเองมักจะดูถูกศักยภาพตัวเองคิดว่าเราคงทำมันไม่ได้จริงๆแล้วนะครับคนเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพภายในที่มากล้นเลยครับอยู่ที่ว่าเราจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเรามีศักยภาพและเราจะมั่นใจและภาคภูมิใจในตนเองขนาดไหน ในหลักคิดที่สี่อะครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่หลายคนดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้นะครับมันดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับถ้ามีคนมาบอกเราว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนความคิดได้นะ ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้หรือไม่เคยถูกซึมซับในสังคมของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเราก็จะคิดว่า บ้าเหรอเราเปลี่ยนไม่ได้หรอกเราเปลี่ยนความคิดไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้คนปกติส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำกันนะเราจะมาเปลี่ยนความคิดได้ยังไงหรือมีคนมาบอกเรานะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนนิสัยได้ เชื่อไหมครับประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนนิสัยไม่ได้ซะอย่างนั้น แปลกไหมครับแปลกมากเลยนะทั้งๆที่คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับคนที่เขากล้าแลกกล้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยเขาเป็นคนที่รู้ตัวเขาว่าเฮ้ย เขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยได้ ถึงแม้การเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนนิสัยอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่แต่ลองดูครับ เราเปลี่ยนความคิดได้จริงๆนะ ถัดมาครับในข้อที่ห้าครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเปลี่ยนความคิดได้แน่นอนครับสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเราสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ สิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นข้อจำกัดของเวลาและความห่างในตอนนี้ครับอาจเป็นเพียงข้อจำกัดของความเข้าใจในปัจจุบันของเราก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอะไรเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเป็นไปได้ ถ้าเรามีแนวโน้มนะครับที่จะพยายามลองทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างออกไปจากเดิมเนี่ยจงลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลยครับทำตามเสียงของหัวใจของเราทำมันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจทำเลยครับเราอาจสร้างหนทางที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนก็ได้จากการที่เราเชื่อว่าเราทำได้เหมือนกับพี่น้องตระกูลไลท์อะครับที่สามารถสร้างเครื่องบินได้ทั้งทั้งที่คนทั้งโลกเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายครับในหลักคิดข้อที่หกก่อนจากกันนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับเป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายเลยก็คือว่าภาพใดก็ตามที่เราเติมความรู้สึกนึกคิดเข้าไปมันจะขยายออกจนปรากฏขึ้นมาจริงๆ เช่นเราอาจจะกำลังโกรธใครสักคนอยู่หรือรู้สึกไม่ดีกับใครสักคนและถ้าเกิดเราเติมความรู้สึกนั้นย้ำคิดย้ำทำลงไปเรื่อยๆเติมความรู้สึกลงไปเรื่อยๆเราก็มีแนวโน้มที่จะอคติจนเกลียดคนแบบนั้นไปเลยพวกเราว่าจริงไหมครับหรือแม้กระทั่งความกลัวครับเหมือนกับคนที่กลัวแมงมุมทั้งๆที่แมงมุมมันตัวเล็กนิดเดียวอย่างที่เราทราบแต่คนที่กลัวแมงมุมอะครับเมื่อเห็นแมงมุมแล้วเขาเติมความรู้สึกกลัวลงไปเขาจะเห็นภาพของแมงมุมในหัวของเขาอะใหญ่ขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวและสุดท้ายครับความกลัวนั้นเนี่ยอาจจะนำพาซึ่งอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตเขาก็ได้นะครับและแน่นอนครับเหมือนกันครับเมื่อความรู้สึกกลัวสามารถขยายความกลัวหรือสิ่งต่างๆให้ดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมได้ ความรัก หรือความรู้สึกดีก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบ ความรู้สึกด้านบวกหรือด้านลบ เมื่อเราใส่สิ่งนั้นให้กับอะไรเข้าไปสักอย่างครับ เรากำลังเพิ่มพลังงานให้กับมัน อะไรก็ตามที่เรากลัวหรือรักนะครับ มีแนวโน้มที่จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราอย่างมากมายทีเดียว เมื่อเราเติมความรู้สึกเข้าไป จงเลือกความปรารถนาอย่างแรงกล้าของเราอย่างชาญฉลาดด้วยนะครับ วันนี้หากเราต้องการชีวิตอย่างที่เราต้องการ อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องเลิกเติมความรู้สึกให้กับสิ่งที่เราไม่ต้องการ แล้วเลือกที่จะเติมความรู้สึกให้กับสิ่งที่เราต้องการแทน แน่นอนครับ สิ่งนั้นจะค่อยๆขยายออก ขยายออก ขยายออก จนปรากฏขึ้นจริงๆ ตรงหน้าของคุณครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่เพื่อนๆติดตามวิดีโอของผมแล้วก็ดูจนจบนะครับ หวังว่า หก หลักคิดของการใช้ชีวิตแบบคนสำเร็จนี้ จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆให้ไปได้ในสิ่งที่เพื่อนๆควรจะได้เช่นกัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมติดตามกด subscribe ที่ Channel ของผมด้วยนะครับ รวมถึง Facebook นะครับ สามารถไปกดไลค์กันได้ ผมหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียว แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ